แจ้งข่าว เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อนุมัติงบแล้วผู้สูงอายุ สามพัน บาท ฟังคุณสมบัติการรับเงินด่วน สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ เช่นเคยค่ะ วันนี้ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิป ข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ วันนี้ทางช่องมาอัปเดตเรื่องการสนับสนุนการสงเคราะห์ในการจัดงานศพตามประเพณี ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือในการจัดการศพผู้สูงอายุตามประเพณีที่มีฐานะยากจน เงินทำศพผู้สูงอายุรายละ สามพัน บาท แต่ด้วยเนื้อหาที่ส่งต่อกันระบุสาระหลักไม่ครบถ้วน ทำให้ประชาชนจำนวนมากเข้าใจว่าการจ่ายเงินสงเคราะห์ดังกล่าวให้แก่ผู้สูงอายุทุกราย ดังนั้นจึงขอชี้แจงว่าการขอรับเงินสงเคราะห์ค่าทำศพตามประเพณีผู้สูงอายุที่เสียชีวิตจะต้องมีหลักเกณฑ์ดังนี้ค่ะ ผู้เสียชีวิตอายุเกิน หกสิบ ปี สัญชาติไทย ผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้สูงอายุซึ่งอยู่ในศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุ สถานสงเคราะห์ สถานดูแล สถานคุ้มครอง หรือสถานใดๆของรัฐ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ดำเนินการจัดการศพตามประเพณีโดยมูลนิธิสมาคม วัด มัสยิด โบสถ์ โดยผู้ยื่นคำขอเงินทำศพผู้สูงอายุรายละ สามพัน บาท ครอบครัวผู้เสียชีวิต ญาติผู้รับผิดชอบจัดการงานศพ จะต้องยื่นคำขอในท้องที่ที่ผู้สูงอายุมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ภายใน หก เดือน นับตั้งแต่วันที่ออกใบมรณบัตร พร้อมกับเอกสารสำคัญเช่น ใบมรณบัตรของผู้สูงอายุ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐของผู้สูงอายุ หรือหนังสือรับรอง บัตรประจำตัวประชาชน สมุดบัญชีหรือเลขที่บัญชีธนาคารของผู้ยื่นคำขอเพื่อโอนเงิน กรณีผู้อยู่ในพื้นที่กรุงเทพนะคะ ให้ยื่นคำขอที่สำนักงานเขต ส่วนจังหวัดอื่นๆ ให้ยื่นคำขอในท้องที่ เช่นสำนักงานพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด ที่ว่าการอำเภอ สำนักงานเทศบาล ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบล เป็นต้นค่ะ นางสาวรัชดากล่าวไว้อีกว่าปัจจุบันยังมีประชาชนเข้าใจคลาดเคลื่อนเรื่องการสนับสนุนการสงเคราะห์ในการจัดงานศพตามประเพณี ขอย้ำว่าการสนับสนุนการสงเคราะห์ในการจัดการศพนั้น ผู้สูงอายุเกิน หกสิบ ปี มีฐานะยากจนตามคุณสมบัติของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้นที่มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือส่วนนี้ค่ะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ